So she said, "What's the problem, baby? What's the problem? I don't know. Well, maybe I'm in love. Love, think about it every time I think about it, think about it. Can't stop thinking about it. How much
ถึงphuketแล้วแต่ว่าอันนี้ต้องถาม คนขับถามว่าไปประเทศไหนคะ อันนี้คือบอกไปภูเก็ต กระเป๋าเดินทาง น้องไปประเทศไหนคะ งงมาก ดูหัวก่อน นี่ถึงภูเก็ตแล้วนะคะ รอให้เขา
Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green, green.
ถึงโรงแรมแล้ว
หัวมง
ค่ะ วันนี้เรานอนกันที่ลากรีนเจ๊เหมย say hi
พี่แป๋ว
มากินข้าวเที่ยงกันนะครับ ที่ร้านบ้านติ่มซำ
ว่าหยีในทาง
พี่ปอนรีวิว อร่อยไหมคะ อร่อยมาก ทุกคนตั้งใจกินสุดๆ ร้านเนี้ยครับ บ้านติ่มซำ มื้อแรก in phuket
แยกกินอันนี้ได้ไหม
นี่คือทริป high end นะคะ ไม่เก๋แบบที่คิดไว้ ทั้งขึ้นเขา ขึ้นเครื่อง ทำงาน จ้องคอม เมนมา ตอนนี้ก็คือ พร้อมอ้วก ตอนนี้เราไปกินข้าวมาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะกลับไปประชุมที่โรงแรม เราไปแพ็คของ unpack จัดของ สู้ๆนะ
ชีวิตการละคร
การมาทำงานนะคะ หันซ้าย หันขวา นี่คือ day one ครึ่งวันแรก ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรมาก แต่ว่า
แค่เห็นงานเราก็
แค่เห็นงานเราก็เตรียมใจละ
It isn't working. I'm a tidal wave of question marks, and you're just surfing. Leaning into me like it's an art. It's so crazy lately. You just understand my feelings. Make me See, I'm capable and fine. I'm feeling beautified tonight. I'm ready to die.
สภาพตอนนี้คือยมมาก วันนี้ช่างยาวนานเหมือนสิบล้านปี
ไม่ไหว อยู่อีกสิบวัน
กว่าจะได้เข้าห้อง
นี่เพิ่งนับหนึ่ง งงมาก
คือเราเป็นบ้าของฟางมาก อันนี้คือเรากำลังจะเซ็ตของ เพราะว่าเราอยู่สิบวันในห้องนี้ เหมือนเป็นบ้านแล้วอะตอนเนี้ย ที่หนีบผมทั้งแบบ
Yes,
ตรงและแบบนี้
sorry, I'm gonna leave. I'm driving so far. Tell me why you coming to me and say you want me again. Never wanna lose me, 'cause I'll be missing you. 뒤돌아봐도
คือเราต้องใส่กระเป๋า crossbody สีดำไม่มีแบรนด์ใช่ปะอันนี้ก็เลยกระเป๋า เอส เอ ใส่แล้วเราจะกลายเป็น เอส เอ ทันที โอ้ยแป๊บนึง
มีนี่ด้วยนะ ยังไม่ได้แกะโลโก้เลย
เอามาใส่ในนี้เหมือนกันเหรอ
เออ
โชว์ แล้วเข็มขัดเธอก็ต้องใส่ด้วยไหม
ก็ต้องเผื่อไปสิ
ฮัลโหล คือวันนี้เป็นวันที่หนักหนาสาหัสมาก จนไม่มีเวลาถ่าย vlog เลย ก็เลยเดี๋ยวจะมานั่งเล่า recap ระหว่างที่ทาครีมแล้วกัน จะมา recap ให้ฟังว่าวันนี้คือทำอะไรบ้าง แล้วก็แบบทริปนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง เพราะว่าตั้งแต่เช้าคือยุ่งมากจนยังไม่มีเวลาอัดเปิดคลิปเลย โอเคจะมาเปิดคลิปกันตอนนี้แล้วกัน ก็คือต้องย้อนความกลับไปก่อนก็คือตอนนี้เราทำงานอยู่ที่ Cartier แล้วเราก็ทำงานอยู่ในแผนก เอช เจ ก็คือ High Jewelry ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยก็คือ Cartier จัดขึ้นมาเป็น High Jewelry Event เราก็เลยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วย Facilitate แล้วก็ช่วยจัดงานนี้ด้วย ก็ทำให้เราอะต้องมาที่ภูเก็ต เพราะว่างานจัดที่ภูเก็ตเนาะ เป็นเวลาทั้งหมด สิบ วัน ก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกไปจนถึงอีก สิบ วันเนาะ ก็จะพามาดูกันว่าการเป็นพนักงานทำงานที่ Cartier แล้วก็มาจัดอีเวนต์เนี่ยจะมี process ยังไงบ้าง ทำอะไรบ้าง แต่ว่าอาจจะถ่ายให้ดูได้ไม่หมดขนาดนั้นเนาะ ก็จะพามาดูเท่าที่ดูได้ แล้วก็อย่างเช่นวันนี้ก็คือทำงานหนักมากจนลืมหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลย ก็คืออาจจะมีฟุตนิดๆหน่อยๆที่แบบนึกได้แล้วก็เลยได้ถ่ายบ้างมาให้ดูกัน แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะพยายามถ่ายเท่าที่ได้ละกัน แล้วก็จะพาไปดูบรรยากาศงาน แล้วก็แบบตัว exhibition หรือว่าตัวอีเวนต์ต่างๆ element ต่างๆภายในงานเท่าที่ให้ดูได้ ใช่เรื่องที่จะเล่าก็คือทริปเนี้ยคือหน้าแพ้หนักมาก เพราะว่าแบบต้องแพ็คของต้องอยู่กับลังพัสดุเยอะมากใช่ป่ะ แล้วก็คือฝุ่นมันเยอะมาก จนก็คือวันนี้ผื่นขึ้นแบบทั้งหน้าเลย ตอนนี้ก็คือใช้เป็นตัวแบบ pad calming ของแบบ Medicube มาแบบหวังว่ามันจะช่วยกอบกู้ผื่นที่ขึ้นตอนนี้ก็คือผื่นเต็มแก้ม เครียดมาก โอ้แล้วก็นี่ไปทำเล็บมาด้วยเตรียมพร้อมสำหรับภูเก็ต แบบพร้อมสุดๆ น่ารักมากๆ Good morning day two แบบรีบสุดๆ เพราะเราเลือกแล้วว่าจะนอนต่อแทนที่จะกินข้าวแบบดีๆกินข้าวเก้านาทีเราต้องไปเก้าโมง
กินข้าวเก้านาทีค่ะ
ตอนนี้ก็มีเวลากินข้าวอีกเก้านาที
เก้านาที
โอ้ที่ดีของเราวันนี้ เพราะว่า ห้องที่เราต้องนั่งทำงานมันหนาวมากเมื่อวาน ก็เลยต้องใส่เสื้อคาร์ดิแกนมาด้วย ซึ่งตอนแรกคิดว่าแบบเอามาทำไมไม่น่าได้ใช้ แต่ว่าดีนะเนี่ยที่หยิบมา ใช่พกพกมาก่อนค่ะ บ้านขอฟัง
Nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me.
ตอนนี้เรากำลังจะมาช่วยทีม press
เอามาเอาปากมาจะได้เด็ก อยู่ด้วยจะได้เด็กไงมา
<laughs> ร้อนมากค่ะตอนนี้ เรากำลัง ได้ดูวิวสวยกับทำงาน
Trouble melts just like lemon drops somewhere over the rain.
ไปไปเจอห้อง
Hello ทุกคนอะ say hi ค่ะ
กะ
อันนี้ vlog หนู
ตลาดพี่ช็อกกว่าอีกอ่ะ
ตอนนี้คือเป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่าย vlog เลยวันนี้เพราะว่า
เขาให้พนักงานนั่งอยู่ตรง
ยุ่งมาก
The world stops, and all I see is your body in front of me. In front.
ได้กินข้าวแล้วค่ะ ในที่สุดก็ได้กิน พี่อีฟได้กินข้าวแล้ว เป็น master แกะกุ้งพี่แป๋วทักทาย vlog หนู พี่วุ้น วันนี้เราได้กลับห้องตอนสี่ทุ่มเท่าไหร่
ครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่ง เหนื่อยและยมมาก แต่ว่า new experience เช้าวันที่สาม วันนี้ตื่นมาเจ็บตามากเลยอะ ไม่รู้ทำไม
Kiss me out of the bearded barley nightly.
วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว คือเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้มา recap ด้วยซ้ำเพราะว่าเหนื่อยมาก แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยได้ไปช่วยแบบทีม press มา ก็คือแบบไปดู shooting ก็สนุกดีเป็น new experience แล้วก็วันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องทำสารพัดสิ่งเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูกัน Let's go วันนี้อุตส่าห์ได้ออกสิบโมง แต่ว่าก็ยังเร่งทุกเช้า ตอนนี้เราก็จะไปเดินเช็คกันนะคะว่า แต่ละห้อง set up ถูกไหม เมื่อกี้ก็คือเราไปเช็ค นะคะว่าห้องที่คุณแม่บ้าน set up ไว้เนี่ยมันถูกต้องตามที่เราบีฟไว้ไหมนี่ก็เช็คเสร็จแล้ว มีผิดพลาดนิดหน่อยก็แก้ แล้วก็ โน้ต ตามนั้น เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป walk through กันที่ตัว exhibition ข้างบน ก็จะไป run through แล้วก็ดูทางทั้งหมดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอคนอื่นแป๊บนึงค่ะ นี่มาทัวร์ ฮัลโหลพี่เตน ฮัลโหลพี่แป๋วอ๋อนี่คือ garage เหรอพี่เธอที่ทำงาน ฮัลโหลไลฟ์เหรอ อันนี้คุณแม่หนูเองค่ะ คุณแม่ คุณแม่แนะนำตัวใน vlog เร็วค่ะ
อะไรล่ะแม่กำลัง เหงื่อแตกอยู่
ข้าวอร่อยไหมคะ
ข้าวข้าวเหรอ อืม อร่อย
น่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นี่เป็น exhibition เย้
If I had wings, I'll fly to you.
ชิ้นนี้นะคะ สี่ร้อยล้าน สนใจไหมคะ ชิ้นนี้
สี่ร้อยสิบเจ็ด ข้างล่าง ร้อยสามสิบห้า
สี่ร้อยสิบเจ็ดร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบห้า รวมกันก็เกือบเกือบหกร้อยล้านเท่านั้นเองค่ะ
Even if it doesn't make sense at all. If I lose my tongue, then I'll be dancing for you. Even when I cannot find a place to do.
ตาดา เธอในที่สุดชีวิตเราก็ได้แกลม เธอสนใจ vlog ฉันหน่อย
ยม
ยม คนพี่วุ้นพี่วุ้น
ทำไมผู้ชายยังไม่มาเจอ พี่ว่าพวกผู้ชายเจอแล้วเนี่ยแหละผู้ชายก็เลย
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้ฟินละ อุ้ย <laughs> น่ารักอ่ะ Room drop Unboxing กัน นี่เป็นการ์ด Welcome letter นี่พอเขาเข้าห้องมาแล้วก็เจอ
แต่ว่าเราอะมาถึงก่อนคนอื่นๆเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ได้ welcome letter ตั้งแต่วันแรกคืนแรก ก็เลยเพิ่งมาได้วันนี้ วันนี้ก็คือกว่าจะได้กลับห้องก็คือสามสี่เกือบสี่ทุ่มเหมือนเดิม
เป็น survival kit จากทาง เอช อาร์ เตรียมให้ survival kit นี่คือโยโกะโยโกะเดตตอยากันยุง แล้วก็ยาดม แล้วก็ สุดท้ายคือเป็น brightening body sun protection ทั้งหมดนี้มาจากบริสุทธิ์ เย้ คือจริงๆ เมื่อคืนนี้เราสั่งโกเบนมา แล้วก็เลยจะว่าอุ่นกินเช้านี้ แต่ว่าเหมือนเรากำลังจะสายก็เลยอาจจะไม่ทันแล้ว เดี๋ยวออกไปกินด้วยแล้วกันนะ ตอนนี้เราต้องไปขึ้นรถตอนสิบโมงครึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้สิบโมงสิบเจ็ดแล้ว ต้องรีบลงจากห้องแบบด่วนสุดๆ Good morning วันนี้โอ๊ยวิ่งมาจนหัวกระเซิงไปหมดละ อันนี้คือ outfit of today
It isn't working. I'm a tidal wave of question marks, and you're just surfing, leaning into me like it's an art. It's so crazy lately. You just understand my.
คือฉันบานมากฉันวิ่งมาสิบห้านาที ชนค่ะ เขินค่ะ เขินอะ
It's a new day. It's a new for me. ภาวนาให้ฉันไม่
หูเคลือบทอง
I've
Rejected affection for
Breakfast ทานวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะแบบ day เท่าไหร่ประมาณตั้งแต่เท่าไหร่ วันที่
Day ห้าแล้ว มาตั้งแต่วันที่ห้า
day ห้าครึ่งทางละ มันมีมิ้นท์เกิดไม่ทัน แต่ฉันกินได้นะ อันนี้เป็น cartier
There she goes again, racing through my brain.
Morning วันนี้ก็คือร้อนสุดๆ
The world stops, and all I see is your body in front of me. In front of the T V screen, blocking the world going crazy.
พี่ฝ้าย
Damn, my future looks safe.
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้น่าจะวันคือวันนี้วันที่สิบสองน่าจะเป็นวันที่แปดของทริปหรือเปล่า แต่ว่าใกล้จะได้กลับแล้วอีกสองวันเท่านั้น วันรวมวันนี้ก็จะเป็นสามวัน สู้ครับ วันนี้ของเยอะมาก เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่อนันตรากัน แต่ว่าพี่ฝ้ายจะตามมาเพราะวันนี้เรามีภารกิจตอนเช้า เมื่อวานน่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูเลย เพราะว่าเมื่อวานคือวันที่ยมที่สุดในทุกวันที่มา แล้วคือวันที่แบบวิ่งจนแบบ อืม จะร้องไห้ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย แต่ว่าไม่เป็นไรลิปทำไมปากไม่ค่อยเท่ากัน โอ๊ยแต่ว่าวันนี้น่าจะโอเคนะ
I've rejected affection for years and years. Now I have it, and damn it, it's kind of weird.